โอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์แสนยากเดี๋ยวเราต้องมาทำความเข้าใจตัวนี้ก่อนใช่ไหม เราคิดว่าการเกิดเนี่ยมันง่ายใช่ไหม นั่นบอก <laughs> เราเข้าใจว่าการเกิดเนี่ยมันง่ายแต่ว่าพระเจ้าบอกโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก มันยากขนาดไหนเพราะว่าสมมุติว่ามหาปฐพีอันใหญ่หลวงนี่เนี่ยโลกทั้งใบนี่มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันหมดนะ บุรุษคนหนึ่งทิ้งแอกไม้ไผ่ ซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียวลงไปในน้ำ ทิ้งแอกไม้ไผ่ที่มีรูเจาะอยู่ตรงกลางลงไปในน้ำไอ้แอกไม้ไผ่เนี่ยก็ลมตะวันออกพัดไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกก็พัดไปลงไปทางทิศตะวันออกลมพัดไปพัดมาอยู่ แล้วในน้ำนั่นนะมีเต่าตัวหนึ่งตาบอด100 ปีมันจะถึงจะโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง แล้วมันโผล่ขึ้นมาแล้วหัวมันไปเสียบแอกไม้ไผ่น่ะยากไหม เนี่ยพระเจ้าเนี่ยการเกิดเป็นมนุษย์น่ะมันยากขนาดนั้นน่ะ เจ้าอย่าเข้าใจว่ามันเกิดง่ายด้วยหนึ่ง ไม่ต้องเอาโลกทั้งใบหรอกแค่ศาลาเราเนี่ยเลย <laughs> เอาบริเวณศาลาเราเนี่ย น้ำเต็มอยู่เลยแล้วก็มีเต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีนึง แล้วหัวมันไปเสียบกับแอกไม้ไผ่เนี่ยเจ้าว่ามันยากไหม มันยากขนาดนั้นหนึ่งถึงผมไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดในการเกิดเป็นมนุษย์ พระเจ้าสิ่งที่ยากเสมอกันก็คือการมาอุบัติมาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยากอย่างที่หนึ่ง ยากอย่างที่สองก็คือการที่เราจะได้เป็นมนุษย์ เนี่ยยากเสมอกันการเป็นมนุษย์กับการเกิดของพระเจ้าเนี่ย ยากอย่างที่สามก็คือการที่ทำวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองไปในโลกเนี่ยสามอย่างนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก เนี่ยตอนนี้เราได้มนุษย์หรือยัง นี่เราผ่านความยากมาแล้วด้วยหนึ่งใช่ไหม เราผ่านความยากอย่างที่หนึ่งคือ เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ยากอย่างที่สองก็คือเราได้มาพบพุทธศาสนาใช่ไหม บางคนเกิดมาก็ไปอยู่โน่นไปอยู่ทางยุโรปไปอยู่ทางแอฟริกาไม่มีศาสนา ไปเจอศาสนาอื่นที่ไม่ใช่คำสอนพระเจ้า ก็ยากไปอีก ยากอย่างที่สามก็คือเราเป็นพุทธศาสนาแต่ว่าเรามาเจอคำสอนที่มันถูกต้อง นี่ก็ยากมาอีกใช่ไหม พระเจ้าก็พระสูตรเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วใช่ไหมสัตว์ที่จะมาได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมเนี่ย มีเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ สัตว์ที่ชาวพุทธที่ไม่ได้รู้พุทธวจนะกับ มีเป็นส่วนมากเลย ชาวพุทธเรามี สักกี่คน ตีไปสัก50 ล้านคน คนที่จะไม่ได้รู้ได้จะฟังพุทธวจนะมีถึงล้านคนไหม ถึงล้านไหม ไม่น่าจะถึงใช่ไหม อันนี้เอาแค่ว่ามาได้ยินได้ฟังเนี่ยมันยังไม่น่าจะถึงสักล้านคนได้เนี่ย ต้องบอกเรานะผ่านความยากมาแล้วอันดับหนึ่งเราได้เป็นมนุษย์ ยากอันดับที่สองก็คืออะไรเมื่อกี้ สัตว์ที่ตายจากมนุษย์จะได้กลับมาเป็นมนุษย์เหลือเศษดินปลายเล็บใช่ไหมบัดนี้ นี่ยากอย่างที่สองอะไรนะ ตรงไหนระบัดนี้นะ เดี๋ยวนะอ๋อแต่บัดนี้ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าบัดนี้ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้วตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะก็บังเกิดขึ้นในโลกแล้ว และธรรมวินัยอันตถาคตก็ประกาศที่อันตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว เพราะเหตุนั้น พวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้หนทางให้ถึงความดับเหลือทุกข์ พระเจ้าก็จะขมวดมาตอนท้ายทุกพระสูตรเนี่ยบอกว่า เธอพึงกระทำความเพียรเพื่อให้รู้อริยสัจสี่เนี่ยให้รู้ทุกข์ ให้รู้เหตุให้เกิดทุกข์ให้รู้ความดับทุกข์ให้รู้หนทางให้ถึงความดับไม่เหลือทุกข์ อันนี้พระสูตรแรกเกิดเป็นมนุษย์ยากใช่ไหม ยากที่สองก็คือ สัตว์กลับเกิดมาเป็นมนุษย์มีน้อยเนี่ยเพราะไม่รู้อริยสัจนี่เลย อันนี้พระสูตรที่สองที่มา เน้นว่าทำไมต้องมาทำความเพียรเพื่อมารู้เรื่องอริยสัจ สัตว์ที่ตายจากมนุษย์กลับมาเป็นมนุษย์มีน้อยเพราะไม่รู้อริยสัจสี่ พระเจ้าบอกว่าฝุ่นปลายเล็บเนี่ยพระเจ้า เอาปลายเล็บเนี่ยช้อนเศษดินเศษฝุ่นขึ้นมาถามว่าฝุ่นในปลายเล็บเนี่ยกับดินทั้งโลกอันไหนมาก ดินทั้งโลกมากกว่าใช่ไหมดินปลายเล็บมีน้อยเนี่ยพระเจ้า เนี่ยมนุษย์ที่จะกลับมาเป็นมนุษย์เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เศษดินปลายเล็บก็คือพวกที่มีกุศลกรรมบท10ใช่ไหม พวกกุศลกรรมบท10พวกสัทธานุสารีพวกธรรมานุสารีพวก โสดาบันเนี่ยถึงจะมีโอกาสเป็นเศษดินปลายเล็บ กับอีกพวกหนึ่งก็พวกที่ สร้างเหตุเพื่อไปเป็นอริยบุคคลภายหลังจาก ตายอย่างเงี้ย พวกนี้จึงจะมีโอกาสเป็นเศษดินปลายเล็บ แต่ถ้ายังไม่ได้คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยมันเท่ากับดินทั้งมหาปฐพีเนี่ยส่วนมากก็ไป นรกเดรัจฉานเปรตวิสัย สาวกก็ว่ามหาปฐพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นได้ไปบรรดาขานี้เป็นของมีประมาณน้อย ฝุ่นนั้นเมื่อไปเทียบกับมหาปฐพี ไม่ถึงซึ่งการเปรียบเทียบได้คำนวณได้ไม่ถึงแม้ส่วนเสี้ยวเนี่ยพวกองค์วัดฉันใดก็ฉันนั้น สัตว์ที่เกิดกลับมาสู่หมู่มนุษย์มีน้อย สัตว์ที่เกิดกลับเป็นอย่างอื่นจากหมู่มนุษย์มีมากกว่าโดยแท้เพราะอะไร ก็เพราะไม่รู้อริยสัจสี่ก็จะมาขมวดมาตรงนี้ พระสูตรที่สามก็คือสัตว์จำพวกวินิบาตกับการเห็นอริยสัจ ลงไปอบายแล้วจะได้กลับมาเป็นมนุษย์เนี่ย พระเจ้ามันยากไหมบัดนี้ ยากนะ เอาเทียบง่ายๆว่าอยู่ในมนุษย์ อายุเท่าไหร่100 ปีใช่ไหมอย่างพวกเราเนี่ย100 ปี ไปตกนรกชั้นแรก อายุเท่าไหร่ แค่นรกชั้นแรกเนี่ยอายุเท่าไหร่ 48,000 ล้านปี อันนี้แค่นรกชั้นแรกนี่ดินะ ถ้านรกชั้นที่สองเอา20คูณ 20คูณ 48,000 ล้านปีเนี่ยลองเอาไปคูณเล่น นรกมี10ชั้นหมดดิ แต่ละชั้นนี่เอาจำนวนชั้นนั้นตั้งแล้วก็คูณด้วย20พอได้20แล้วก็ได้จำนวนตัวเลขออกมาแล้วก็20คูณเข้าไปก็เป็นนรกชั้นที่ต่ำลงไปอีกหมดนี้ อันนี้แค่ นรกชั้นแรก 48,000 ล้านปีไปเทียบเทวดา เทวดาจาตุมรชิกะเทวดาชั้นแรกที่สูงขึ้นไปกว่าเราเนี่ย เพิ่ง9ล้านปีเศษ เทวดา9ล้านปีเศษ ตกลงไปข้างล่างเราจะได้กลับมายากไหมบัดนี้ ยากแล้วเลยพระพุทธเจ้าก็บอกสัตว์นรกที่ตายจากมนุษย์จากนรกใช่ไหมจะได้มาเป็นมนุษย์เหลือเศษดินปลายเล็บอีกบัดนี้เนี่ยมันยากตรงนี้อีกเนี่ย นอกนั้นก็วนอยู่ที่เดิมจะได้มาเป็นมนุษย์มาเป็นเทวดามีไหมมีแต่ก็ส่วนน้อยเนี่ยใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็วนอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยเนี่ยพระสูตรพวกนี้ อันนี้ไม่ได้เทียบโลกทั้งใบหรอกนะเอาแค่มหาสมุทรเนี่ย เอาแอกไม้ไผ่ แอกที่มีเจาะรูเจาะทิ้งในมหาสมุทร มหาสมุทรนะในมหาสมุทรก็มีเต่าตาบอดใช่ไหมเต่าตาบอดโผล่ขึ้นมา หัวเสียบเข้ากับรูแอกไม้ไผ่นั้นเนี่ย การที่สัตว์ที่ตกลงไปอบายแล้วจะได้กลับมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ยากขนาดนั้น เพราะอะไรเพราะในหมู่สัตว์แต่พวกนี้ อย่างไปเกิดเป็นราชาเนี่ยพระเจ้ามีแต่การเคี้ยวกินกัน หมามันทำบุญเป็นบ่ เอาบ่ต้องเอาไกลๆดอกเอาที่มันอยู่ใกล้ๆคนนี่แหละหมามันทำบุญเป็นบ่ มันสิได้มาเป็นคนง่ายบ่บัดนี้ เทียบง่ายๆสิก็ได้ขนาดว่ามันอยู่กับคนอยู่ติดกับคนนี่แหละแต่มันทำบุญทำทานเป็นบ่ ไม่เห็นบ่เป็นดอกเดียวนั่น นั่นบ่นี่แหละ นี่ถึงบอกว่าขนาดพระเจ้าในหมู่สัตว์ เดรัจฉานเนี่ยมีแต่การเคี้ยวกินกันบ่สัตว์ที่มีกำลังมากกว่าก็ รังแกสัตว์ที่มีกำลังน้อยกว่าแม่นบ่เป็นปกติใช่ไหม และไอ้คนที่มีกำลังน้อยกว่าน่ะยอมตายไหม ไม่ยอมหรอกใช่ไหมกระเสือกกระสนตายนี่แหละ ตายแล้วก็มีจิตอาฆาตพยาบาทอีกใช่ไหมบัดนี้ มันก็วนอยู่แต่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวพระสูตรพวกนี้เราจะได้เห็นว่า ความจำเป็นในการเรียนรู้อริยสัจเนี่ยพระเจ้ายกพระสูตรตัวอย่างพวกนี้มาให้ดูหนึ่งนะ เนี่ย เป็นมนุษย์มันยากใช่ไหมตายจากมนุษย์จะได้กลับมาเป็นมนุษย์มันก็ยากเข้าไปอีก จับพลัดจับผลูลงไปข้างล่างจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกทีนึง ยากเข้าไปอีก กลับมาถ้าไม่เจอคำสอนของพระเจ้าก็เสียโอกาสอีกใช่ไหมมันเนี่ยตายฟรีอีก อย่างที่เราเห็นเนี่ยจะไม่ไปในศาสนาอื่นอย่างเงี้ยจะไม่ไป บางศาสนาก็บอกว่าไปทำบาปมาก็ไปสารภาพกับพระเจ้าก็หมดบาปใช่ไหม โยมจะสำรวมระวังหรือจะทำง่ายกว่าเดิมหมดนี่ ทำง่ายกว่าเดิมใช่ไหมเพราะอะไร มันล้างบาปง่ายนี่จะไม่ไปสารภาพกับพระเจ้าก็หมดบาป แต่พระเจ้าบอกว่า ให้เธอเว้นใช่ไหม งดเว้นจากการฆ่าเนี่ยนะงดเว้นจากการลักทรัพย์เนี่ยนะแต่พระเจ้าให้งดเว้น แต่ทางโน้นเขาบอกว่า ไปทำผิดมาก็มาสารภาพกับพระเจ้าก็หมดบาป เนี่ยยิ่งประมาทเข้าไปอีกแบบนี้ใช่ไหม ถึงบอกถ้าไม่มาเจอคำสอนพระเจ้าเนี่ยเราก็เสียโอกาสอีกเนี่ย พระเจ้าในหมู่สัตว์จำพวกวินิบาตนั้นไม่มีธรรมจริยาไม่มีการประพฤติธรรม มีสมจริยาไม่มีกุศลไม่มีการ ทำบุญทำกุศลมีแต่การเคี้ยวกินซึ่งกันและกัน การที่สัตว์มีกำลังมากกว่าเคี้ยวกินสัตว์ที่มีกำลังน้อยกว่าเนี่ยย่อมไปเป็นธรรมดาในหมู่สัตว์จำพวกวินิบาตนั้น ในเหตุผลว่าทำไมว่าลงไปในวินิบาตแล้วจะได้กลับมาเป็นมนุษย์มันมีเป็นส่วนน้อย มันยากเพราะอะไรเพราะไม่รู้อริยสัจสี่ ในท้ายพระสูตรก็จะมาวนอยู่แต่เรื่องเนี่ยต้องให้มาทำความเพียรเพื่อให้รู้อริยสัจสี่ อีกพระสูตรหนึ่งก็คือเพราะไม่รู้อริยสัจจึงต้องแล่นไปในสังสารวัฏใช่ไหม สังสารวัฏมันยาวนานขนาดไหน เอาแค่หนึ่งกัปก่อนใช่ไหมเอาแค่เวลาหนึ่งกัปเนี่ยหนึ่งกัปนานขนาดไหน เมื่อตอนเช้าก็พูดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยกำแพงเมืองกำแพงเหล็กเนี่ย กว้างหนึ่งโยชน์ยาวหนึ่งโยชน์สูงหนึ่งโยชน์ใส่เม็ดพันธุ์ประกาศ เต็ม100 ปีหยิบออกเม็ดหนึ่ง100 ปีหยิบออกเม็ดหนึ่งหมดในกำแพงเหล็กหนึ่งกัปหนึ่งยาวนานกว่านั้น อันนี้แค่กัปเดียว แล้วพราหมณ์มาถามต่อว่ากัปที่เราท่องเที่ยวอยู่เนี่ยสัตว์ท่องเที่ยวไปมาอยู่เนี่ยมากมายขนาดไหน ผมบอกว่ามันบอกไม่ได้ว่าเท่านั้นร้อยกัปพันกัปแสนกัปพออุปมาได้ไหมพระเจ้าอุปมา แม่น้ำคงคามันเกิดหน้าที่ใด ไหลลงมหาสมุทรหน้าที่ใดเนี่ยเม็ดทรายระหว่างนั้นน่ะ คือจำนวนกัปที่เราท่องเที่ยวกันมา แม่น้ำคงคาเกิดที่ภูเขาหิมาลัยใช่ไหมไหลลงมหาสมุทรอินเดีย ระยะทาง 2,500 กว่ากิโลเนี่ย เม็ดทรายใน 2,500 กว่ากิโลเนี่ยคือจำนวนกัปที่เราท่องเที่ยวกันมา มันมากมายมหาศาลขนาดนั้น พระเจ้าทำไมต้องท่องเที่ยวอยู่นี้เพราะไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ยเหตุผลมันก็อยู่แค่นี้เองเพราะไม่รู้อริยสัจสี่นี้จึงต้อง ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเป็นนี้ แม้แต่พระเจ้าก็เหมือนเราหน่อยใช่ไหม พระเจ้าก็ท่องเที่ยวไปมาเหมือนเราเนี่ยอย่างที่เราเป็นเด็กเคยอ่านไว้หนังสือพระพุทธเจ้า500 ชาติอะไรนั่น
ขอโอกาสครับ ผมก็เลยนึกถึงที่ ที่พระอาจารย์พูดนะครับเรื่องความยาวนานของสังสารวัฏนะครับ ที่พระเจ้าเปรียบเหมือนน้ำตา
นั่นแหละ
น้ำตา
แต่ละคนเนี่ยจะไม่ที่ไหลออกมากกว่าน้ำใน
น้ำมหาสมุทรทั้งสี่
มหาสมุทรทั้งสี่
หรือว่าเลือดที่เธอถูกตัดคอเนี่ย
ใช่ใช่
ก็เหมือนกันเลย
ใช่
แสดงว่าสังสารวัฏมัน
ยาวนานขนาดนั้น พระเจ้าหาที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เลยใช่ไหม ไม่รู้มันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเราหลุดมาจากอสังขตะเนี่ยมาอยู่ในสังขตะเนี่ยไม่รู้มันมาเมื่อไหร่เนี่ย แต่ถ้าไม่รู้อริยสัจสี่ก็ยังหาที่กลับไปไม่เจอหรอกนั่นเลยสภาวะเดิมของเราเนี่ยหาที่กลับไปไม่เจอก็ยังมาวนอยู่เนี่ยเวียนตายเวียนเกิดอยู่เนี่ย เพราะเรามาเพลินพอใจอยู่กับขันธ์ห้านี่แหละใช่ไหม พระเจ้าว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของเธอเชื่อไหม เชื่อไหม เชื่อแล้ววางได้หรือยัง บอกให้วางขันธ์ห้ามันยังไม่อยากจะวางอยู่เลยใช่ไหม
มันจะวางเวลามาอยู่วัดเนี่ยแหละครับ
เอาออกจากวัดไปเดี๋ยวก็ลืม ใช่ไหม ออกจากวัดไปเดี๋ยวก็ลืม มันพอใจนี่แหละ มันพอใจนี่แหละมันเลยวางยากกัน มัน นั่นแหละ ไปวัดใดเขาก็วางอย่างสั้นมันบอกขันธ์ห้าเป็นของหนักเนื้อนั่นเลย บอกให้วางกับบ่วางจากเทีย แบกแต่ของเจ้าของยังบ่พออีกบัดนี้แบกลูกแบกหลานแบกฮอดงัวบัดนี้แม่นบ่ แบกฮอดงัวพุ่นบัดนี้ แบกฮอดให้ฮอดน้าพุ่นบัดนี้ ยังมันสิหนักซ้ำใดล่ะบัดนี้ เนี่ยพระสูตรนี้ก็บอกเพราะไม่รู้อริยสัจเนี่ยต้องแล่นไปในสังสารวัฏ เนี่ยพระเจ้าต้องบอกเนี่ยการรู้อริยสัจรีบด่วนกว่าการดับไฟที่กำลังไหม้บนศีรษะ นี่ ฟังอยู่หรือเปล่าคนถามปัญหา
ขอโอกาสค่ะฟังอยู่ตอบมาว่ากราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับผม
อันนี้รวมพระสูตรมาตรงนี้จะให้เห็นว่าความสำคัญทำไมว่าต้องมารู้อริยสัจสี่ เนี่ยเพราะการเกิดเป็นมนุษย์แสนยากใช่ไหม ตายจากมนุษย์จะได้กลับมนุษย์ก็น้อยเข้าไปอีกลงข้างล่างก็ยิ่งกลับขึ้นมายากอีกวันนี้ ถึงบอกว่าตอนนี้เราผ่านความยากมาแล้วใช่ไหมบัดนี้ความเป็นมนุษย์เราก็ได้แล้วเนี่ย พระเจ้าก็อุบัติขึ้นในโลกแล้วคำสอนของพระเจ้าก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้วเนี่ย เธอยังพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้อริยสัจสี่เนี่ย มันก็จะโยงมาเนี่ยการรู้อริยสัจเร่งด่วนกว่าการดับไฟที่กำลังไหม้บนศีรษะ อันนี้พระสูตรที่หนึ่ง อันที่สองก็คืออะไร การรู้อริยสัจควรแลกเอาด้วยการถูกแทงด้วยหอกวันละ300วันละ300ครั้งตลอด100 ปี เมื่อนั้นถามมันย่ายเอาบอลย่าย ลืมซื้อเราอีกแล้วสัญญาไม่เที่ยงอีกแล้วยายประดิษฐ์ <laughs> เมื่อนั้นไปบ้านยายจันเขาถามจันน้อยถามเอาบ่เข้าหอกแทงเมื่อละ300เที่ยตลอด100 ปีลูกเพื่อแลกลูกอริยสัจเจ้าเอาบ่ บ่เอาแล้วแม่นบ่ บ่เอาแต่ว่าที่แรกบ่เอาซั่นว่า
ที่แรกก็ว่าบ่เอาดอกค่ะเพราะว่าบ่ทันเข้าใจ
นั่นแหละ
ค่ะพอรู้แล้วก็ที่เอาอยู่แทงมาโลด
พระเจ้าบอกว่าเนี่ย ให้ก็แทงมือละ300เที่ยตลอด100 ปีเพื่อแลกกับลูกอริยสัจสี่เนี่ยพระเจ้าว่า กุลบุตรผู้รู้ประโยชน์ควรจะตอบตกลงนี่นะ พออย่างคันฮู้อริยสัจสี่มื้อนี้เขาตายมื้อนี้ อย่างน้อยๆการตายของเขาก็จะเป็นการตายครั้งสุดท้ายจังซี่ แต่ว่าเจ้าอันเจ้าบ่เอาแม่นบ่ บ่เอาดอกเจ็บ
บ่เอาซะเลยที่แรก
แต่พระเจ้าว่าคันเจ้าบ่เอาเดี๋ยวนี้บ่ฮู้อริยสัจสี่เนี่ยพระเจ้าที่สุดของการถือ แทงด้วยดาบด้วยหอกเนี่ยบ่มีที่สิ้นสุดจังซี่เนี่ยนะ มันเป็นแต่แรกเอามองนี่นะพอการเวียนตายเวียนเกิดของเขาสิบ่มีสิ้นสุดจังซี่เนี่ยนะ แต่ว่าคันฮู้ตรงนี้ ถูกแทงตลอด100 ปีเพื่อแลกกับการรู้อริยสัจสี่นี่พระเจ้าว่าควรจะ แลกเอาเพราะอย่าง
ค่ะ
การตายเขาสิเป็นการตายครั้งสุดท้าย
ค่ะขอโอกาสค่ะ คืออริยสัจสี่เนี่ยสำคัญที่สุดเหนือทุกอย่างเลยเจ้าค่ะ
เนาะก็มีองค์ความรู้ตรงนี้แหละมีเรื่องเดียวเท่านี้แหละที่พาเขาพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดมีเท่านี้องค์ความรู้ที่ออกจาก
ขนาด
สังสารวัฏเนี่ยนะ
หอกแท้ง300เที่ย แต่ละวัดน่ะเป็นจำนวน100
ตลอด100 ปีนั่น
มันหนักแท้ๆเด้แต่หอกแท้งเนี่ยมือละ100เที่ยเนี่ย ตลอด100 ปี มันหนักแท้ๆเด้
หนักแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าอันการฮู้อริยสัจสี่เนี่ยมันก็บ่ได้ทุกข์ปานนั้นดอกนะแต่ว่าเทียบให้เบิ่งซื่อๆว่าอัน
ค่ะ
ทุกข์ซ้ำเนี่ยเพื่อรู้อริยสัจสี่เนี่ยสิเอาบ่จังซี่นะ
มาเทียบกันแล้ว อันใดที่ งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามในที่สุด
นั่นแหละ
ก็คืออริยสัจสี่แทงเข้ามาเลยค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ